ลองอ่านโจทย์ข้อ เจ็ดสิบสี่ นะคะ เราจะเห็นว่าถ้านักเรียนต้องการทดสอบความยืดหยุ่นของวัสดุนะ ว่ามันยืดหยุ่นมากหรือยืดหยุ่นน้อยเนี่ย นักเรียนต้องจัดสิ่งใดให้แตกต่างกัน เวลาเขาจะทดสอบความยืดหยุ่นเนี่ย เขาจะทำการทดลองอะไรมันยืดหยุ่นดีกว่ากันจริงไหม ดี อ่า ที่สุดหรือดีมากกว่าดีน้อยกว่ากันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ชนิดของวัสดุที่มาทดสอบควรจะเหมือนหรือต่างกัน แบบเดียวหรือหลายหลายแบบ
เอ๊ะหลายๆแบบสิ
มันก็ต้องมีวัตถุ A B C D จริงไหมจะได้รู้ว่าเฮ้ยอันไหนมันมีความยืดหยุ่นดีกว่ากันนะคะ แน่ๆเลยก็คือต้องจัดชนิดของวัสดุให้แตกต่างกันอ่ะข้อนี้ได้นะ แรงที่ใช้ดึงวัสดุควรใช้แรงเท่ากันไหมคะ
เท่ากัน
เท่ากัน แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบควรจะเหมือนกันไหม สมมุติใช้เครื่องชั่งสปริงอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นเครื่องชั่งสปริงอันเดียวกันไหม มันก็ควรจะเป็นเครื่องมืออันเดียวกันในการวัด
อืม
ว่าเฮ้ย A B C เนี่ยไหนมันมีความยืดหยุ่นดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะไอ้ตรงนี้ต้องเป็นตัวแปรควบคุม เวลาเราบอกว่าถ้ามันเหมือนกันก็คือเราต้องควบคุม แรงที่ใช้ดึงก็ต้องควบคุมค่ะลูก กระบวนการทดสอบความยืดหยุ่นก็ต้องใช้กระบวนการเดียวกันมันถึงจะแฟร์ไม่เอาเปรียบกันนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยควบคุมหมดเลย ยกเว้นที่เราต้องให้ต่างกันก็คือชนิดของวัสดุ เจ็ดสิบห้า ข้อสงสัยการสร้างการทดลองเพื่อตอบสนองสิ่งที่เราสงสัย ทั้งนั้นเลย เขาสงสัยเรื่องของเอ่อนำเชื้อเพลิงมาต้มนะ เขาบอกเลยว่าถ้านำเชื้อเพลิงมาต้มน้ำโดยมีจุดประสงค์เพื่อหาคำตอบของคำตอบที่เขาจะหานะ คำตอบแรกเขาต้องการทราบว่าของเหลวที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยมันให้พลังงานความร้อนแก่น้ำให้ความร้อนแก่น้ำเนี่ย แตกต่างกันไหม อีกอันหนึ่งที่เขาอยากจะทดลองเพื่อทราบว่าของเหลวที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงสิ้นเปลือง นะต่างกันหรือเปล่าใช้มากหรือใช้น้อยกว่ากัน ถ้าเราอยากจะรู้แบบนี้เราต้องทำการทดลอง อย่างไรนะเขาบอกว่าในการจัดการทดลองข้อใดไม่จำเป็นต้องกระทำอันที่หนึ่งคือของเหลวเนี่ยให้ความร้อน ต่างกันไหมอันที่สองก็คือของเหลวเนี่ยมันสิ้นเปลืองต่างกันหรือเปล่าดังนั้นเราก็เลยต้องมีชนิดเชื้อเพลิงชนิดของเชื้อเพลิงต้องมีหลายชนิดไหมคะก็ต้องมีหลายชนิดแสดงว่าชนิดของเชื้อเพลิงเนี่ยต้องจัดให้มันมีความ แตกต่างกันแล้วเราก็ไปทดลองหานะคะว่า อันไหนให้ความร้อนดีกว่ากันอันไหนให้ให้ความสิ้นเปลืองนะคะน้อยกว่ากันหรือมากกว่ากันถ้าเราจะจัดการทดลองอุณหภูมิของของเหลวที่เป็นเชื้อเพลิง ก่อนนำไปต้มและหลังไปต้มควรต้องวัดไว้ก่อนไหมคะ อุณหภูมิของของเหลว ก่อนเอาไปต้มน้ำและหลังเอาไปต้มน้ำควรจะต้องวัดไหมอันนี้เอาไว้ก่อนนะอ่ะอุณหภูมิของน้ำก่อนต้มกับหลังต้มดูเรื่องความร้อนนะกับความสิ้นเปลืองถ้าเราจะดูเรื่องความร้อนของน้ำอุณหภูมิของน้ำก่อนต้มและหลังต้มมันต้องวัดนะไม่งั้นมันจะไม่รู้นะว่าอันไหนร้อนดีกว่ากันนี่ต้องทำค่ะ ชั่งน้ำหนักของของเหลวที่เป็นเชื้อเพลิงก่อนและหลังต้มหนูนึกว่าเราเติมน้ำมันตอนแรกมันเต็มถังเราขับขับไปแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงถ้าเราทำการทดลองเนี่ยวิธีการดูว่ามันลดลงมากหรือลดลงน้อยชั่งน้ำหนักดีที่สุดแล้วการชั่งน้ำหนักก่อนและหลังการต้มจำเป็นไหม ต้อง เราระยะเวลาในการต้มให้เท่ากันทุกครั้งเพื่อให้มันยุติธรรมเวลาที่ใช้ในการต้มต้องควรเท่ากัน ทั้งสามข้อนี้ ต้องให้มันเท่ากันนะเราถึงจะพิสูจน์ได้ว่าชนิดของเชื้อเพลิงชนิดไหนเนี่ย มันให้ความร้อนดีกว่ากันมันสิ้นเปลืองน้อยกว่ากันส่วนข้อที่หนึ่งอุณหภูมิของเชื้อเพลิงจำเป็นต้องวัดไหมคะ เพลิง A B C เราสนใจไหมองศาเราไม่ได้สนใจนะคะลูก นี่พอเราไม่ได้สนใจเราก็ไม่จำเป็นทั้ง อันนี้นะคะก็อันนี้เลย